ชีวิตของมนุษย์และสัตว์ เรื่องที่ 1 ปัจจัยในการเจริญเติบโตของมนุษย์และสัตว์ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถดำรงชีวิตและเจริญเติบโตได้ โดยอาศัยปัจจัยที่สำคัญ ได้แก่ น้ำ อาหาร และอากาศค่ะ อาหารให้พลังงานและสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของมนุษย์ น้ำเป็นสิ่งสำคัญในการควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ ในร่างกาย อากาศใช้ในการหายใจเพื่อนำแก๊สออกซิเจนที่มีอยู่ในอากาศไปใช้ในระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายค่ะ เราจะสังเกตได้ว่าในหนึ่งวันเราจะรับประทานอาหารในช่วงเช้า กลางวัน และเย็นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงานและสามารถทำกิจกรรมต่างๆต่อไปได้ หากเราไม่รับประทานอาหารตามเวลา ร่างกายของเราก็จะขาดพลังงาน ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียและหมดแรงค่ะ น้ำ เราต้องดื่มน้ำ ในหนึ่งวันเราจะดื่มน้ำหลายช่วงเวลา เราจะสังเกตได้ว่าถ้าเรายิ่งอยู่ในบริเวณที่อากาศร้อน หรือทำกิจกรรมหนักๆ เราจะดื่มน้ำบ่อยๆ หากเราไม่ดื่มน้ำ เราจะรู้สึกไม่สดชื่น คอแห้ง และรู้สึกเวียนหัวค่ะ อากาศเป็นปัจจัยที่สำคัญเป็นอย่างมาก เพราะใช้ในการหายใจ อากาศที่บริสุทธิ์ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง หากอากาศเป็นพิษไม่บริสุทธิ์ก็จะทำให้ร่างกายของเราเจ็บป่วยได้ง่าย ดังนั้นร่างกายของเราต้องการปัจจัยต่างๆในการดำรงชีวิต ได้แก่ อาหาร น้ำ อากาศ เพื่อทำให้เรามีพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆ ช่วยทำให้ร่างกายของเราทำงานได้ตามปกติ และเจริญเติบโตได้ หากร่างกายขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป อาจทำให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างยากลำบากและอาจตายได้ค่ะ อาหารและประโยชน์ของอาหาร ร่างกายของคนเรามีการเจริญเติบโต สังเกตได้จากน้ำหนักและส่วนสูงที่เพิ่มขึ้น ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเรากินอาหารต่างๆที่มีประโยชน์ครบทั้ง 5 หมู่ ในปริมาณที่เหมาะสมทุกวัน ทำให้ได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายอย่างครบถ้วน ประโยชน์ของอาหาร 1. เสริมสร้างกล้ามเนื้อและกระดูก ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ได้แก่ อาหารหมู่ที่ 1 เป็นอาหารในกลุ่มเนื้อสัตว์ ถั่ว นม และไข่ 2. เป็นแหล่งพลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ได้แก่ อาหารหมู่ที่ 2 อาหารในกลุ่มข้าว แป้ง และน้ำตาล และอาหารหมู่ที่ 5 เป็นอาหารที่ได้จากไขมันพืช และไขมันสัตว์ 3. ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค ทำให้ระบบของอวัยวะต่างๆของร่างกายทำงานได้ตามปกติ ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย ได้แก่ อาหารหมู่ที่ 3 และอาหารหมู่ที่ 4 ซึ่งเป็นอาหารจากผักและผลไม้ การกินอาหารและดูแลร่างกายให้เหมาะสม กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ในปริมาณที่เหมาะสม กินอาหารให้ตรงเวลา ครบ 3 มื้อต่อวัน กินอาหารที่สะอาด ปรุงสุก ใหม่ ปราศจากการปนเปื้อน หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด หมั่นดูแลน้ำหนักตัวไม่ให้มากหรือน้อยเกินไป ร่างกายของคนเราควรได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ ประกอบไปด้วยอาหารหลัก 5 หมู่ เพราะอาหารจะทำให้ร่างกายเจริญเติบโต แข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่าย อาหารหลัก 5 หมู่ ได้แก่ หมู่ที่ 1 ให้โปรตีน ได้แก่ เนื้อสัตว์ ไข่ นม และถั่ว หมู่ที่ 2 ให้คาร์โบไฮเดรต ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก และมัน หมู่ที่ 3 ให้วิตามินและเกลือแร่ ได้แก่ ผักชนิดต่างๆ หมู่ที่ 4 ให้วิตามินและเกลือแร่ ได้แก่ ผลไม้ชนิดต่างๆ หมู่ที่ 5 ให้ไขมัน ได้แก่ ไขมันจากพืชและสัตว์ การที่ร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่ครบทั้ง 5 หมู่ ในปริมาณที่เหมาะสม ก็จะทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตแข็งแรงสมวัยค่ะ น้ำและประโยชน์ของน้ำ ข้อมูลจากในหนังสือวิทยาศาสตร์หน้าที่ 25 ค่ะ ร่างกายของเราประกอบด้วยน้ำ 2 ใน 3 ของร่างกาย น้ำช่วยให้ร่างกายทำงานได้ปกติ ช่วยลำเลียงสารอาหาร และขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย เราสามารถอดอาหารได้หลายวัน แต่ถ้าหากขาดน้ำ นาน 2-3 วัน อาจทำให้เสียชีวิตได้ ประโยชน์ของน้ำ ช่วยให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง ช่วยการเผาผลาญอาหารในร่างกาย ช่วยลำเลียงสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ช่วยในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ช่วยรักษาระดับอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ การดื่มน้ำและการดูแลร่างกายให้เหมาะสม เลือกดื่มน้ำสะอาดปราศจากสารปนเปื้อน ในแต่ละวันควรดื่มน้ำสะอาดในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย น้ำที่เหมาะสมควรเป็นน้ำเปล่าที่อุณหภูมิห้อง หลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำเสียหรือน้ำสกปรก ปริมาณน้ำในร่างกายของคนเราขึ้นอยู่กับปริมาณไขมัน เพศ และอายุ หากปริมาณไขมันในร่างกายเพิ่มขึ้น ปริมาณน้ำในร่างกายจะลดลง และเมื่ออายุมากขึ้น ปริมาณน้ำในร่างกายจะลดลงตามไปด้วย อากาศและประโยชน์ของอากาศ ข้อมูลในหนังสือวิทยาศาสตร์หน้าที่ 26 เราต้องการอากาศในการหายใจ เพราะในอากาศมีแก๊สออกซิเจนที่ช่วยให้อวัยวะและระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้เป็นปกติ อากาศที่ใช้หายใจต้องมีคุณภาพดี คือ ไม่มีเขม่า ฝุ่น ควัน หรือแก๊สพิษที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ถ้าเราขาดอากาศหายใจภายในไม่กี่นาทีจะทำให้เสียชีวิต ประโยชน์ของอากาศใช้ในการหายใจ ช่วยป้องกันรังสี UV หรือรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ ช่วยปรับอุณหภูมิของโลกให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิต การหายใจและการดูแลตนเองอย่างเหมาะสม หลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณที่มีเขม่า ควัน ฝุ่น จากยานพาหนะที่ใช้เครื่องยนต์ หรือโรงงานอุตสาหกรรม สวมหน้ากากอนามัยที่ได้มาตรฐานในกรณีที่ต้องเข้าไปในพื้นที่ที่มีอากาศไม่บริสุทธิ์ หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้เกิดหมอกควันพิษ เช่น การเผาขยะ การเผาหญ้า เกร็ดวิทย์น่ารู้ PM 2.5 คือฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน 2.5 ไมครอน ลอยปะปนกับมลพิษอื่นในอากาศด้วยขนาดที่เล็กมาก จึงสามารถเล็ดลอดขนจมูกเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ การดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์ สัตว์ต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการปัจจัยในการดำรงชีวิต ได้แก่ อาหาร น้ำ และอากาศ เช่นเดียวกับมนุษย์ จึงจะสามารถเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ อาหารและประโยชน์ของอาหาร ร่างกายของสัตว์มีการเจริญเติบโตเช่นเดียวกับมนุษย์ ปัจจัยที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตส่วนหนึ่ง คือ อาหาร สัตว์แต่ละชนิดจะกินอาหารแตกต่างกันไป บางชนิดกินสัตว์ด้วยกันเอง บางชนิดกินพืช ส่วนบางชนิดกินทั้งพืชและสัตว์ หากสัตว์ไม่ได้กินอาหารเป็นเวลานาน ก็จะตาย อาหารและประโยชน์ของอาหาร 1. เป็นแหล่งพลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย 2. ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค ทำให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้ตามปกติ 3. เสริมสร้างกล้ามเนื้อและกระดูก ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย สิงโตเป็นสัตว์กินเนื้อ ล่ากวางเพื่อกินเป็นอาหาร นกบางชนิดกินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร น้ำและประโยชน์ของน้ำ น้ำเป็นปัจจัยที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของสัตว์ เช่นเดียวกับอาหาร สัตว์ต้องดื่มน้ำเพื่อให้ร่างกายทำงานได้ตามปกติ ถ้าหากร่างกายของสัตว์ขาดน้ำเป็นเวลานาน จะทำให้สัตว์ตายได้ ประโยชน์ของน้ำ 1. ใช้ในการดื่มกิน 2. น้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกาย และทำให้ร่างกายทำงานได้ตามปกติ 3. ช่วยควบคุมอุณหภูมิร่างกายให้คงที่ 4. เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย สืบพันธุ์ และเลี้ยงดูลูกอ่อน แหล่งน้ำเป็นที่อยู่อาศัยของปลา นกดื่มน้ำเพื่อให้ร่างกายทำงานเป็นปกติ อากาศเป็นปัจจัยสำคัญที่สัตว์ใช้ในการหายใจ เพื่อทำให้อวัยวะต่างๆภายในร่างกายทำงานได้เป็นปกติ สัตว์ต้องการอากาศบริสุทธิ์ในการหายใจ เช่นเดียวกับมนุษย์ สัตว์บางชนิดใช้อากาศในการพยุงปีกให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า หากขาดอากาศหายใจ สัตว์จะตายได้ ประโยชน์ของอากาศ 1. ใช้ในการหายใจ 2. ช่วยป้องกันรังสี UV หรือรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ 3. ช่วยปรับอุณหภูมิของโลกให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิต และ 4. ใช้เพื่อการพยุงปีกให้เคลื่อนที่และลอยตัวของสัตว์บางชนิด นกอาศัยอากาศในการพยุงปีกให้เคลื่อนที่และลอยตัว ปลาหายใจโดยใช้แก๊สออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำ